วิมานของหญิงชื่อมัลลิกา เมื่อพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพุทธกิจเริ่มต้นจากทรงแสดงพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นต้นมาจนถึงทรงโปรดสุภัททปริพาชกเสร็จเรียบร้อยแล้วปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุในเวลาใกล้รุ่งณวันเพ็ญเดือนหกระหว่างต้นสาละทั้งคู่ณสารวันแห่งมลราชใกล้กรุงกุสินารา พวกเทวดาและมนุษย์ต่างพากันบูชาพระสรีระของพระองค์อย่างมากมาย ราชบุตรีชื่อมัลลิกาของกษัตริย์มลผู้เป็นภรรยาของพันธุลมละในกรุงกุสินาราเป็นอุบาสิกา มีความศรัทธาเลื่อมใสเอาน้ำหอมล้างเครื่องประดับมหาลดาของตนขัดด้วยผ้าเนื้อดีและถือเอาของหอมและดอกไม้เป็นต้นเป็นอันมากอย่างอื่นบูชาพระสรีระของพระพุทธเจ้า ต่อมา นางมัลลิกาสิ้นชีพพิตักษัยไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยอานุภาพแห่งการบูชานั้น นางได้ทิพยสมบัติอันโอฬาร วิมานประดับด้วยผ้ารุ่งเรืองด้วยแก้วประการ มีรัศมีสีทองผ่องใสยิ่งปรากฏเหมือนสายน้ำสีทองแดงเรื่อโปรยลงมาจากทุกทิศ ครั้งหนึ่งท่านพระนารทะจาริกไปยังเทวโลก เห็นเทพธิดานั้นจึงถามว่าเทพธิดาผู้มีพัตราภรณ์และธงล้วนแต่สีเหลืองประดับประดาด้วยเครื่องประดับสีเหลืองเจิดจ้า แม้นเธอจะไม่ได้ประดับด้วยผ้าห่มสีเหลืองอร่ามงามเช่นนี้ก็ยังงดงามอย่างเหลือเกิน เธอสวมเกยุนทองประดับอุบทองคลุมเรือนร่างด้วยข่ายทองสวมศีรษะด้วยพวงมาลัยแก้วนานาชนิด เธอเป็นใครกันมาลัยแก้วนั้นล้วนสำเร็จด้วยทองคำธรรมชาติด้วยแก้วทับทิมแก้วมุกดาแก้วไพฑูรย์บางพวงก็ล้วนแล้วด้วยแก้วลายบ้างก็สำเร็จด้วยแก้วมณีกับแก้วลายแดงคล้ายสีเลือดบ้างก็สำเร็จด้วยแก้วแดงอันสดใสคล้ายสีตานกพิราบ มาลัยบางพวงส่งเสียงไพเราะดังเสียงนกยุงบางพวงส่งเสียงไพเราะดังเสียงพญาหงส์ทองบางพวงส่งเสียงไพเราะดังเสียงนกกระเวก เสียงมาลัยเหล่านั้นไพเราะชวนฟังคล้ายเสียงดนตรีเครื่องห้าที่คนธรรพ์บรรเลง อันหนึ่งรถของเธอก็งดงาม มีส่วนประกอบวิจิตรบรรจงไปด้วยรัตนชาติต่างๆซึ่งบุญกรรมจัดสรรมาให้เบ็ดเสร็จงดงามด้วยเครื่องประกอบหลากหลายยามเธออยู่บนรถสีสุกปลั่งดั่งทองคำนั้น ภูมิประเทศนี้ก็สว่างไสวไปทั่วถึงกัน นี้เป็นผลของกรรมอันใดเล่า มัลลิกาเทพธิดาตอบว่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมผู้ทรงมีพระกรุณาหาประมาณมิได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ดิฉันมีจิตเลื่อมใสได้ใช้ข่ายทองวิจิตรบรรจงไปด้วยแก้วมณีทองคำและแก้วมุกดา ซึ่งดาดด้วยข่ายทองคำห่มคลุมพุทธสรีระ ครั้นดิฉันทำกุศลกรรมแล้วนั้นจึงส่างโศกหมดโรคภัยมีความสุขรื่นเริงบันเทิงใจตลอดเวลา วิมานบุญและกรรมห้ามนรกของเทพธิดานี้ วิมานบุญของนางสวยงามแท้รุ่งเรืองเรืองรองผ่องอำไพ นางทำบุญด้วยการเอาเครื่องประดับที่ล้ำค่าบูชาพระบรมศพของพระพุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใส ใครจะเชื่อบุญนั้นน่าอัศจรรย์นัก แต่เพียงเพราะบุญจำนวนเท่านั้นแหละก็สามารถห้ามนางไม่ให้ไปเกิดในนรก กลับนำนางขึ้นมาเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ช่างน่าอิจฉาแท้ แม่เจ้าบุญของนางช่างมีพลังยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการ